ติดไฟเตาถ่านค่ะ เดือนเมษาทั้งเดือน ส่วนมากจะอยู่ที่สวน ซ้อมเกษียณค่ะ ซ้อมเกษียณ ติดไฟ ติดไฟเตาถ่าน ย้อนวิถี ชีวิตแบบดั้งเดิม สมัยเด็กๆเราก็ใช้เตาถ่านนี่เอง เพราะฉะนั้นการติดไฟไม่มีปัญหาเลยค่ะ ใส่ถ่านลงไป ค่ะ ลงไป เมนูวันนี้เราจะแกงพะแนงเดี๋ยวจะพาไปเก็บมะเขือพวงที่สวน เก็บมะเขือพวง เก็บใบมะกรูด เรามาแกงพะแนงกันนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูคือน้ำพริกปลาทูค่ะ พะแนง เป็นเมนูที่เด็กๆเขากินได้ ส่วนน้ำพริกเป็นเมนูของเราเอง ติดไฟทิ้งไว้ ป้าจะพาไปเก็บมะเขือพวงค่ะ อุปกรณ์พร้อม พร้อมค่ะ ไปเก็บมะเขือพวงกันค่ะ ระหว่างไปเก็บมะเขือพวง เราก็จะเจอคนสวนกำลังทำอะไรคะเนี่ย อ่า ให้หันมาตอบหน่อยสิ ทำอะไร <laughs> มีความสุขเนาะ ครับ สุขแล้ว ก๊อกก๊อกเก๊กเก๊กอยู่กับสวน ซ้อมเกษียณ ซ้อมเกษียณ โอ้ไม่ใช่ซ้อมเกษียณ เสียนเกษียณแล้ว ฝรั่งนี่น่าจะแก่แล้วแหละ มาเก็บมะเขือพวง แต่เจอฝรั่งที่แก่แล้ว เดี๋ยวจะต้องเก็บไปชิมนะคะ อ่า มาดูมะเขือพวง มะเขือพวงจะอยู่หลังต้นฝรั่ง งามมากค่ะ กำลังพอดีแกงเลยค่ะ ตัดมะเขือพวง นี่ค่ะ มะเขือพวงงามๆเลยค่ะ ต้นชมพู่ ชมพู่ยังไม่เข้าสี น่าจะยังเก็บกินยังไม่ได้ แต่จะลองเอาไปชิมดูนะคะว่า พอจะกินได้หรือยัง กำลังจะเข้าสี น่าจะยังไม่แก่เท่าไหร่ สัก สักสองลูกเอาไปชิมดูนะคะ รู้อยู่ว่ายังไม่ค่อยแก่แต่จะเอาไปชิมค่ะ ได้ค่ะ กิ่งหักวันที่พายุเข้าบัวเชษค่ะ หักไปสองกิ่ง หักไปสองกิ่งค่ะ นี่ค่ะร่องรอยของการหัก ไปเก็บใบมะกรูดกันค่ะ ใบมะกรูดจะอยู่อีกฟากหนึ่งของสวน ไปกันเลยค่ะ ไปเก็บใบมะกรูด ข้ามสะพานไปจ้า ค่ะ ใบมะกรูดจะอยู่ฝั่งทางนี้ โอ้ย ดอกนี้ กำลังบานค่ะ เดินผ่านดอกไม้ต้องถ่ายก่อน นี่ค่ะใบมะกรูดงามๆเลยค่ะใบมะกรูดเรามาเก็บใบมะกรูดกันค่ะ ผ่านเดินผ่านผักแคลค่ะหามาชื่นชมผักแคลอันนี้สะระแหน่สะระแหน่ก็กำลังงาม เพิ่งปลูกเมื่อตอนเดือนเมษายนนี่เองค่ะรับน้องมาแล้วก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ ผักแคลค่ะ ขึ้นช่ายขึ้นช่ายก็กำลังงามกำลังตั้งตัวได้ ผ่านเยอบิร่าเยอบิร่าค่ะสวยงามเยอบิร่า เยอบิร่า ค่ะสีชมพู นี่จะเป็นสีชมพูเยอบิร่าสีชมพูแล้วก็จะมีงอนไก่ งอนไก่ก็กำลัง แทงดอกค่ะ งอนไก่งอนไก่งอนไก่ มาถึงไฟพร้อมนะคะตั้งหม้อเลยตั้งหม้อเลยนะคะ มีกะทิสำเร็จมีพริกแกงพะแนงมีหมู มีมะเขือพวง แล้วก็มีมะกรูดหั่นฝอย พริกแดงเอาไว้โรยหน้า พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟหน้าตา ใช้ได้อร่อยรสชาติอร่อยชิมแล้ว ชิมแล้วอร่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพะแนงบ้านสวนสัง